สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ทงนาคือเก่าเนาะมาเฝ้างัวออกลูกนี่จ้าออกแล้วเป็นตัวผู้เนาะมื้อนี้ก็สิมานั่งเฝ้าน้องงัวมื้อนี้สิได้กินอ่อมน้องงัวของดีพี่ได้อผู้น้องโดนๆงัวมันจังออกลูกเทื่อเนาะถาเบิ่งเด้อนี่ ออกมาแล้วตัวแดงๆพุ่นน่ะเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไกลๆนมบักใหญ่เลย เฮาก็เกี่ยวหญ้ามานี่ เกี่ยวหญ้ามาจากนาเอ้ยเกี่ยวหญ้ามาจากเฮือนเอาลงมานาให้งัวกินเนาะมาถาเบิ่งน้องงัวเด้อนี่น้องงัว ผูกไว้ มันก็ต่อออกนี่ มียางขยิงขยิง เอ้า ขาติดเสือก เฮ็ดจังได ค่อยๆยกยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก ยกขาขึ้นอีกนิดเดียว เออ นี่จ้างัวตกคนตะออกใหม่นี่ ออกแล้วก็ ออกแล้วก็ย่างมาเล่นน้ำละเด้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นตัวผู้ว่าท่านจะตั้งชื่อ ไปล่ะ ไปไปหากินนมไป <laughs> เท้าหนองงัวบ่ออกจักเทื่อถามมานี่โดดเติบละ น้อยน้อยน้อย มัวมัวมัว มัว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  มัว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  ไปสับ โอเค เอาคูมันต้องเอาอยู่อยู่ไปเอาคูมาใส่ เอาคูมาวางไว้เลยเร็วๆมันจังบ่ได้ย่างยาก ส่งเธอนี่ตูดดำแล้วนะ ตอนนี้น้องงัวก็ออกมาแล้วแต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวบางคนเพิ่นสิขี้เดียดนะ เดี๋ยวตอนเฮ็ดเป็นแนวกินแล้วก็จังเบิ่งไว้นะจ๊ะ น้องสาวกำลังเก็บจ้ะ <laughs>
สุด
มื้อนี้สิพามากิน น้องงัวจ้า นี่ไปเฝ้ามา มีตะไคร้เขาเอิ้นอิหยังหนิไข่สานี่มีตะไคร้สาใหญ่ๆ ไปอยู่กรุงเทพตั้งว่าเก้าปีสิบปีเนาะกลับมาก็บ่ได้กินจักเทื่อ มากลับมาเทื่อนี้งัวออกลูกพอดีจ้ะนี่เด้อมากินกันด้วยจ้า ไผเคยกินบ่น้องงัว ความเพิ่นแกงใส่ผักอีเลิศนี่ อืม หอม ต้องกินใส่กับบักพริกนำ อืม เห็นบ่ นี่จ้า อืม บ่ได้กินบักหลายปีแซ่บคือเก่า แกงร้อนๆเด้เนี่ย เบิ่งสิกินไข่สาใหญ่ๆให้เบิ่ง นี่จ้าไผกินเป็นบ่น้อ อืม สดผักพอ อืม แซ่บ อืม บอกบ่ถือว่ารสชาติมันคือหยัง ฮู้แต่ว่าแซ่บ อืม อ่า ฮ้อนๆแล้วเพิ่งจะเอาออกจากหม้อ อืม อืม ผู้เป็นแกงกับแกงแซ่บๆ โดนๆจังได้กินได้เพราะว่ากลัวหัวมันสิออกลูกเนาะ อืม รสน้ำกอกๆ ใส่จานมาเพราะว่าใส่ถ้วยแล้วมันแนมบ่เห็นนะก็เลยเปลี่ยนใส่จานนะจ๊ะ ของดีมันมีหน่อยก็ต้องตักยายญาติพี่น้องนำได้บ่แม่นเก็บไปกินผู้เดียว นี่อันนี้ก็สิมากินโซ่ให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่ใส่บักพริกก่อนเด้อ ข่อยถ่ายคลิปข่อยได้แต่กินก่อนหมู่ <laughs> เดี๋ยวจงไปให้หมู่กินนำกันเด้อหมู่สิด่า น้องงัวเนาะก็เป็นอาหารอีสานบ่บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็แซ่บดีโดนๆจั่งได้กินเนาะจ้ะเนาะนี่ น้องงัวก็กินได้เด้ นี่ก็คำสุดท้าย อืม ของดีกินปีละครั้งจ้ะ มีงัวสิบโตวออกลูกสิบโตวก็ได้กินสิบเทื่อ เครื่องตัวเขาใส่เนาะก็สิมีผัก ใบอิหยังว่าเขาเอิ้น ผักอีเลิศน่ะนะภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังเหรอ นั่นล่ะผักอีเลิศนั่นล่ะข้อยลืมจักแม่นภาษาไทยเอิ้นอิหยังแล้วก็ทำตำใส่ข่าเอ้ยบ่แม่นตำใส่ตะไคร้เนาะแล้วก็ใส่บักพริกรสชาติมันก็สิหอมๆ แซ่บน่ะแซ่บบ่รู้ว่าสิบอกว่ารสชาติมันคือหยัง <laughs> คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปเด้อมื้ออื่นสิพากินหยังหาติดตามเด้อจ้าบ๊ายบาย